ยิ่งทำให้เชื่อมากขึ้นไปอีกกับคำที่ว่าโลกนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญค่ะ เรื่องมันก็มีอยู่ว่าเมื่อวันที่ 28 มกราคม 2567 ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ จิ้งก็ได้ไปเป็นเจ้าภาพบวชพระนะคะ ที่วัดช่องนนทรีพระราม 3 มานะคะ มันเป็นความบังเอิญซ้อนบังเอิญที่แบบโคตรบังเอิญต้องใช้คำนี้ แต่ว่าเป็นความบังเอิญที่แบบ ปิติมาก เรื่องของเรื่องก็คือว่าด้วยความที่ตัวจิ้งเองเนี่ยเป็นคนที่เชื่อเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะ เชื่อเรื่องบาปบุญ เชื่อเรื่องเวรกรรม ใครทักอะไรก็อ่ะถ้าเราทำได้ไม่เกินกว่ากำลังไม่เกินตัวไปเราก็ทำไม่ว่าจะเป็นสายพุทธก็คือพุทธก็คือเต็มอกอยู่แล้วเราเป็นคนพุทธเนาะ 100% สวดมนต์ทุกวันทำบุญใส่บาตรอะไรอย่างเงี้ยเราทำอยู่แล้ว สายพราหมณ์ฮินดูนะคะ ก็คืออย่างที่เห็นกันอย่างแบบไปไหว้องค์พระพิฆเนศนะคะ องค์พ่อองค์แม่ไปช่วยงานวัดแขกพาไปกราบไหว้พาไปถวายขนมอะไรอย่างเงี้ยหรือจะเป็นสายจีนแบบศาลเจ้าจีนอะไรเงี้ยก็คือทำพ่อก็เป็นคนจีนเนาะเราก็เลยแบบ ซึมซับกับการทำพิธีกรรมหรือว่าเทศกาลอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ก็มาเริ่มมาจากว่าจิ้งเนี่ยเกิดปีจอ ซึ่งเขาก็บอกกันว่าชง 100% อันนี้ก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะก็เลยคิดว่าอ่ะเขาทำนายทายทักมาแล้ว ไปทำบุญก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะคะ ก็คิดว่าเพื่อความสบายใจของตัวเองด้วยเนาะทีนี้ก็คิดว่าจะไปทำอะไรดีอะไรเงี้ยเอาอย่างนี้ละกันไปทำบุญบวชพระ ซึ่งเป็นบุญใหญ่ แต่ด้วยเราไม่มีครอบครัวเนอะหมายความว่าเราไม่มีลูก แล้วก็แบบคนในครอบครัวก็อย่างน้องชายก็บวชไปแล้ว ก็ไม่ได้มีใครที่จะแบบว่า ขอว่าเอ้ยไปบวชให้หน่อยเดี๋ยวเราเป็นเจ้าภาพอะไรเงี้ยก็ไม่สามารถ ก็เลยคิดว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะนำชุดบวชนี่แหละถวายให้กับวัดวัดหนึ่งเพื่อแบบอ่ะไปรอใครจะมาบวชก็วัดก็จะได้เอาชุดเนี้ยไปให้เขาได้เลยเขาก็ไม่ต้องมีค่าใช้จ่าย ก็คือเหมือนเราก็เป็นเจ้าภาพที่รอก่อนว่าอาจจะมีใครมาบวชอะไรเงี้ยก็คือกะตั้งใจไว้แบบนั้นแม้กระทั่งวัดนะก็ยังไม่ได้เลือกด้วยซ้ำว่าจะไปวัดไหนแต่แค่คิดในใจว่าโอเคอยากจะถวายชุดบวชแค่นั้นเลยนะคะ เสร็จแล้วก็โทรนัดเพื่อนเพื่อนเนี่ยเป็นร้านขายสังฆภัณฑ์เนาะเราก็นัดแนะกันว่าโอเคเดี๋ยวจะไปเอาของนะก็เลื่อนไปตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว ก็เลื่อนมาเลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนมา จนได้วันที่แน่นอนปั๊บสายเข้าโทรศัพท์แฟนเนี่ยมาช่วยงานหน่อย เป็นงานวัดนะ มาช่วยงานหน่อย เดี๋ยวจะมีพิธี พระราชทานเพลิง อดีตเจ้าอาวาสอยากให้มาช่วยหน่อยก็คือแบบเราเป็นสายแบบกู้ชีพกู้ภัย ก็อ่ะเอ้ยด้วยความบังเอิญเนาะว่าแบบเราจะได้ไปวัดนี้ บังเอิญกว่านั้นคืออะไรรู้ป่ะคือก่อนคือถามเขาก่อนนะว่าแบบเนี่ยอยากถวายชุดบวชนะ เอาไปถวายที่นี่เลยได้ไหมที่วัดเลยได้ไหมอะไรเงี้ยเขาบอกอุ้ยดีเลยเขาจะมีกำลังจะมีพิธีเนี่ยบวชพระ5รูปถวายอดีตเจ้าอาวาสด้วยเราก็แบบเฮ้ยแล้วคนที่โทรมาคือเป็นคนที่ไม่ได้โทรมานานแล้วนะอยู่ดีโทรมาโอ้โหมัน เราได้วัดด้วยแล้วได้คนมาบวชให้เราด้วยที่ฟูที่สุดคือได้ถวายให้กับอดีตเจ้าอาวาสด้วย ซึ่งแบบเฮ้ยมันไม่ได้ง่ายนะเว้ยกับการที่แบบคุณจะบวช แล้วนอกจากคุณได้บุญบวชพระแล้วอะ คุณยังได้ ถวายบุญเนี้ยให้กับอดีตเจ้าอาวาสที่ท่านมรณภาพไปอ่ะแล้วจะมีพิธีพระราชทานเพลิงในวันที่4 กุมภาพันธ์นี้อ่ะคือแบบมันบุญซ้อนบุญแล้วบุญโคตรใหญ่อ่ะคือจากเราใช่ปะคิดกะว่าจะบวชหนึ่งรูปแหละก็คือถวายไปละหนึ่งรูปก็กลับถ่ายรูปไปถวายปุ๊บแล้วก็กลับมาโพสต์ว่าแบบร่วมอนุโมทนากันนะว่าเราทำบุญบวชพระหนึ่งรูปทีนี้ก็มีข้อความเข้ามาใหญ่เลยว่าอยากร่วมอยากร่วมอยากร่วมเพราะเราชอบอยู่แล้วเรื่องการแบบเป็นสะพานบุญการบอกบุญอะไรแต่จริงๆคือบุญเนี้ยเราก็ไม่ได้บอกใครเพราะว่าเราคิดว่าเราทำเพื่อตัวเราไม่ได้แบบอยากมีใครมาสมทบ ในบุญในกรรมในอะไรของเราทีนี้ก็เลยอ่ะคนถามเยอะงั้นเปิดให้ร่วมบุญละกันเพราะว่า ยังมีอีก3รูปซึ่งเราได้แบบติดต่อรักษาการเจ้าว่าแล้วเนอะว่าอีก3รูปเนี่ยมีเจ้าภาพแล้วหรือยังเขาก็บอกว่าอย่างเงี้ยปรากฏว่าพอเปิดโพสต์ไป ก็มีแม่ของน้องที่รู้จักกันขอรับเป็นเจ้าภาพเลย1รูปเอ้าก็เท่ากับว่าอ่ะคิดว่าอาจจะได้อีกสักรูปนึงแหละเพื่อนๆสมทบกันมาเพราะว่าบางคนก็แบบเบี้ยน้อยหอยน้อยอะเนอะแต่อยากทำเราก็โอเคไปไปมามาเว้ย5รูปเนี้ยเราได้เป็นเจ้าภาพทั้งหมด4รูปคือเจ้าภาพเต็มๆมา1อีก3อ่ะเหมือนเราได้เป็นสะพานบุญแล้วทั้งหมด5รูปที่เขาตั้งเอาไว้อ่ะสำเร็จในพริบตาที่สุดนะ ปาฏิหาริย์น่ะ ที่บอกว่าเชื่อเลยว่าโลกนี้ไม่มีเรื่องบังเอิญเพราะอะไรรู้ป่ะพอเราคิดแค่ว่าเราจะถวายชุดบวชเราโทรหาเพื่อนนัดวันเวลาที่ได้ชัวร์แล้วปั๊บสายเข้าอันนั้นบังเอิญที่1แล้วนะบอกให้ไปช่วยงานวัดก็เลยคิดได้ว่าเอาไปถามเลยว่าจะไปถวายชุดบวชที่นั่นได้ไหม ปรากฏว่าได้ บังเอิญที่2คือมีพระ รอบวชมีคนรอบวชพระบังเอิญที่3คือได้ฟังจากท่านรักษาการพูดถึงอดีตเจ้าวาดแล้วก็แบบประวัติความเป็นมาใดๆก็รู้สึกแบบเฮ้ยโชคดีที่ได้มาทำวัดนี้ แล้วก็4ก็คือ ได้ถวายบุญแก่แบบอดีตเจ้าวาดด้วยแล้วก็5ก็คือเราทำได้ครบทั้งหมด4รูปที่เหลือ โคตรอิ่มโคตรฟูโคตรมีความสุขแล้วก็เชื่อว่าครั้งเนี้ย มันเป็นการถูกลิขิตมาแล้วอะว่า นี่แหละต้องที่นี่ต้องแบบนี้ต้องวันนี้ ขอบคุณทุกๆคนที่ร่วมกันให้มันเกิดขึ้นรับบุญพร้อมๆกันสาธุค่ะ